สวัสดีครับพี่น้องชาวว่าวทุกท่าน พบกันกับช่องอ.รุทว่าวก้านลานชัยภูมิคือเก่านะครับวันนี้มารีวิวสนูใบหวาย ใบไม้เนาะครับอันนี้ใบโต17มิล ยาว เมตร29เซนติเมตร สั้นเมตร80นะครับ ใบพิเศษครับ สำหรับลูกค้า VIP เนาะครับมาลองฟังเบิ่งครับ ครับผมพอได้ฟังเนาะครับ คลิปนี้ไปมาคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับผมคลิปนี้แค่นี้เนาะครับอย่าลืมติดตามคลิปต่อไปเนาะครับสวัสดีครับ